สวัสดีครับ บ้านพันไม้พอเพียงครับ มาพบกับท่านในหน้าหนาวปีนี้นะครับ เรา มารวมความรู้จักนะครับ ระหว่าง ออดิบดำหรือทูนดำนะครับ กับบอนกระดาษดำนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ลักษณะอ่าเรามารู้จักกันเลยนะครับ เริ่มจากลำต้นนะครับ ลักษณะลำต้นนะครับ บอนกระดาษดำนะครับ จะมีแดงดำขาวใสกว่านะครับ ส่วนลักษณะของทูนดำหรือออดิบดำนะครับ ก็จะมีดำปนเขียวนะครับ แล้วก็จะสีนวลๆกว่า ก็จะไม่ใสเท่าทางปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือบอนกระดาษดำนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ลักษณะของหูตรงนี้นะครับ เหมือนกันเลยครับ หูก็จะเว้าเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกัน แต่ความแตกต่างของเขาก็คือนะครับ หน้าใบความนวลนะครับ เขียวนวลนะครับ อันนี้ก็เขียวสดใสนะครับ แล้วก็สังเกตก้านใบตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นใสๆนะครับ ใสๆนูนๆขึ้นเนาะ ที่สำคัญดูด้านหลังเลยครับ สำหรับกระดาษดำด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนออดิบดำนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขียวคล้ำนวลๆนะครับ มีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ของบอนทั้งสองชนิดนี้นะครับ อย่างหนึ่งนะครับ ทางออดิบดำทานได้กินได้นะครับ ส่วนทางบอนกระดาษดำไม่สามารถทานได้นะครับ ลักษณะของต้นอ่อนใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนของ บอนกระดาษนะครับ ก็จะนวลใสนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่คือใบอ่อนของทูนดำนะครับ ออดิบดำขอบก็จะเป็นสีดำนะครับ ทางนี้ขอบเขาก็จะไม่ดำนะครับ เขาก็จะขาวๆหน่อยเนาะ ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นสีดำและด้านหลังครับ จะมีสีคล้ำๆนะครับ แล้วกระดูกก็จะเป็นสีออกม่วงๆดำๆนะครับ นี่ความแตกต่างนะครับ การขยายพันธุ์ก็เกิดจากการแยกไหลเหมือนกันนะครับ เพราะเขาเป็นบอนเนาะ แล้วก็การผ่าหัวแยกนะครับ รู้จักพืชง่ายๆ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียง วันนี้มาทำความรู้จักบอนกระดาษดำนะครับ แล้วก็ออดิบดำเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ขอบคุณครับ